ครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหานะครับ อากาศหนาวในข้าวนาปังนะครับ ซึ่งปีนี้นะครับข้าวนาปังมีปัญหาอย่างมากนะครับ เนื่องจากว่าอากาศหนาวไม่หายสักทีนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับจะต้นเดือนมีนาคมแล้วนะครับ จึงทำให้ข้าวนาปังของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ผมนี่มีลักษณะแบบนี้ครับผมนี่ ปลายใบจะมีลักษณะสีเหลืองนะครับ และก็ไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรนะครับ เนื่องจากว่าอากาศหนาวพร่ำเพรื่อนะครับ นี่ครับลักษณะของปัญหานะครับที่เกิดขึ้นนะครับ ข้าวกระทบหนาวนะครับ ครับสำหรับการแก้ไขปัญหานี้นะครับ เราจะทำกันอย่างไรนะครับ ไปพบกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านเคมีภัณฑ์ พบกับเฮียอุ๊ดของเราได้เลยครับผม สำหรับเช้านี้ก็หนาวด้วยเช่นกันครับ
ครับสวัสดีครับแฟนคลับแฮปปี้การเกษตร แชนแนลทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียโอ๊ตจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวสินค้าเกี่ยวกับข้าวตั้งท้องนะฮะหรือว่าข้าวกำลังจะออกรวงนะครับแล้วก็จากคลิปที่อาจารย์ส่งมาให้ดูนะครับเมื่อตอนต้นนะครับก็ปรากฏว่าช่วงนี้นี่ประมาณต้นเดือนมีนาคมนะครับก็ยังมีอากาศเย็นอยู่ภาพอากาศเย็นเนี่ยมีผลกระทบต่อต้นข้าวในทุกระยะเลยนะครับถ้าข้าวเป็นระยะต้นเล็กก็จะออกอาการเหลืองทั้งใบนะหรือว่าปลายใบเหลืองนิดๆหน่อยๆนะครับส่วนข้าวที่กำลังตั้งท้องหรือกำลังจะออกรวงนี่รวงข้าวอาจจะออกไม่สุดนะออกมาแล้วยังคาอยู่นะครับอันนี้ก็คือผลกระทบจากสภาพอากาศเย็นนะครับวันนี้เลยก็จะมาแนะนำเกษตรกรที่ พบกับปัญหาของอากาศเย็นแล้วข้าวนี่ไม่กินปุ๋ยแล้วก็ใบเหลืองนะครับทีนี้ถ้าต้นข้าวก่อนตั้งท้องก็คือตั้งแต่อายุประมาณ20วันจนถึงประมาณสัก50วันนะฮะ50วัน60วันนี่ถ้าเราพบอากาศหนาวแล้วก็ต้นข้าวเราเหลืองนะฮะแบบเหลืองจัดๆสภาพอากาศที่มันเย็นต่ำกว่า18องศานี่เหลืองทั้งใบเลยนะถ้าเป็นสภาพแบบนี้นี่ให้ไปดูนี่ถ้าไม่มีรอยไหม้ตรงขอบใบหรือว่าตรงปลายใบนี่ให้เรารอนิดหนึ่งเราไม่ต้องไปทำอะไรนะสภาพอากาศเย็นนะครับจะข้าวในจะหยุดการเจริญเติบโตทั้งทางรากและทางใบทำให้เกิด ข้าวเนี่ยดูใบเหลืองทั้งใบเลยนะครับอาการแบบนี้นี่ไม่ต้องตกใจใจเย็นๆเดี๋ยวสภาพอากาศอุ่นกลับมาก็จะกลับมาเขียวเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าพอสภาพอากาศอุ่นเนี่ยเราจะต้องรีบบำรุงนะครับ ช่วยยาตระกูลแก้หนาวกันหนาวกันนะครับจะทำให้ข้าวนี่ฟื้นตัวกลับมาไวขึ้นเร็วขึ้นนะดีกว่าเราไปรอตอนตามธรรมชาติซึ่งมันจะช้าลงนะครับอันนี้ก็คือสำหรับข้าวต้น20วันถึงก่อนตั้งท้องนะครับในช่วงนี้นะครับในหลายๆพื้นที่นี่ข้าวจะอยู่ในระยะของการตั้งท้องหรือและกำลังจะออกรวงกันเยอะนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสจะมาแนะนำสินค้าในช่วง ข้าวตั้งท้องนะข้าวตั้งท้อง แล้วกระทบกับสภาพอากาศหนาวเย็นนะต่ำกว่า 20 องศาต่ำกว่า 18 องศานะครับ วันนี้เลยเราก็เลยจะแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ที่เราคุ้นเคยกันอยู่ในหลายหลายท่านมา2ปีแล้วนะครับ ก็คือ ซิโก้เคสตรองโกรนะครับ อันนี้คือซิโก้เคสตรองโกรนะครับ สำหรับซิโก้เคสตรองโกรนี่ เป็นยาชุดนะครับ เราจัดเป็นชุดที่ใช้ในช่วงระยะข้าวตั้งท้อง หรือว่าข้าวกำลังจะออกรวงนะครับ ทางภาคอีสานเนี่ยเรียกว่ากัดปลาทูหางปลาทูนะเพราะว่า คอกิ่วเนี่ยมันจะกิ่วลงไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีใบธงมาแบบมันกัด ขอดเต็มที่เลย เหมือนว่ากำลังจะออกรวงแล้วนะครับ แต่ถ้ากระทบกับสภาพอากาศหนาวเย็นจะทำให้ออกรวงมาไม่สุด นะครับ หรือออกรวงช้ามาก นะครับ แล้วก็ออกไม่พร้อมกันออกกระปิดกระปอยออกตรงนั้นหย่อมตรงนี้สมบูรณ์ก็ออกดีตรงนี้ไม่สมบูรณ์ก็ออกไม่ค่อยดีนะครับ เพราะฉะนั้นเกษตรกรท่านใดที่ ข้าวอยู่ในระยะตั้งท้องแล้วก็กำลังจะออกรวงในเจอปัญหาเหล่านี้ก็แนะนำให้ใช้ตัวซิโก้เคสตรองโกรกันนะครับ เพราะว่าตัวซิโก้เคสตรองโกรนี่มีคุณสมบัติทำให้ข้าวเนี่ยออกรวงได้สุดนะออกรวงได้สุดนะครับ แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของข้าวใบเหลืองนะใบไม่เข้มข้นได้อย่างดีเลยนะครับ ในชุดนี้นี่ มียาชุดอยู่ครบทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะทำให้ออกรวงได้สุด นะครับ ออกรวงพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ผสมติดดีนะครับ แล้วก็กันหนาวแก้หนาวในนี้ พร้อมเบ็ดเสร็จเลยในชุดเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าซิโก้เคสตรองโกเนี่ยประกอบไปด้วยยาอะไรบ้างนะครับ นี่ ตัวแรกเลยนะครับ ก็เป็นตัว ซิโก้เคเลยนะครับซิโก้เคนะฮะจะมาช่วยทำให้ข้าวเนี่ยออกรวงพร้อมๆกันแล้วออกได้สุดแก้ปัญหาในข้าวในตอนหน้าหนาวได้ดีด้วยซิโก้เคนะตัวนี้นี่นำเข้าจากฝรั่งเศสเลยนะครับนะนี่ก็คือซิโก้เคนะครับ ตัวแรกเลย ตัวที่สองเลยนะครับ ตามชื่อเลยนะครับก็คือตัวสตรองโกรนะสตรองโกรนี่เป็นปุ๋ยน้ำนะครับ เป็นปุ๋ยน้ำสูตร 4 24 26 นะเทคโนโลยีการผลิตจากประเทศเยอรมันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีตะกอนนะน้ำเป็นสีเขียวมรกตนะครับ แทบจะปลอดจากคลอไรด์ซึ่งคลอไรด์นี่ทำให้มีผลกระทบกับต้นข้าวกับใบพืชทุกชนิดเลยนะครับ แต่ตัวสตรองโกรนะฮะตัวนี้เป็นเทคโนโลยีการผลิตจากเยอรมันเนี่ยแทบจะปลอดจากคลอไรด์ 100% เลยนะครับ ตัวนี้แล้วก็ไม่มีตะกอนเลยนะ ตัวนี้มาใช้ในช่วงทำให้ข้าวนี่ผสมเกสรได้ดีออกรวงได้สุดนะครับ แล้วก็เป็นการสะสมแป้ง ในช่วงนี้นี่ข้าวต้องการสะสมแป้งนี่ในปริมาณที่สูงกว่าทุกระยะของต้นข้าวกันนะครับ นี่ก็คือสตรองโกรนะครับสตรองโกรปุ๋ยน้ำนะครับ นะตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้เลยครับสตรองซิงนะครับสตรองซิงตัวนี้แหละครับที่ช่วยในการ แก้หนาวกันหนาวได้ดีเลยสตรองซิงนะฮะเป็นการผลิตในรูปของนาโนเทคโนโลยีทำให้ข้าวเนี่ยเอาไปใช้ได้หมดเลยนะครับใช้เพียงนิดเดียวนะครับด้วยสตรองซิงนะครับนี่ก็คือตัวแก้หนาวกันหนาวได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสตรองซิงนะหนึ่งเดียวของประเทศไทยที่ ผลิตด้วยระบบของนาโนเทคโนโลยีนะครับสำหรับยาแก้หนาวกันหนาวสตรองซิงนะครับ ครับอันนี้ตัวต่อไปเลยนะครับ นี่เลยอันนี้เราจะ ทำการแถมมาด้วยนะครับแถมมาในชุดยาที่เป็นยาชุดของทางร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับก็คือตัวอูเมสซีมอันนี้เราแถมขึ้นมาเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวกระตุ้นการกินอาหารของต้นข้าวได้เป็นอย่างดีเลยนะครับอูเมสซีมนะครับตัวนี้นะเราแถมทุกชุดนะฮะเพราะฉะนั้นการซื้อชุดซิโก้เคสตรองโกรตูเรสตรองโกรสตรองโกรทวินจะต้องเรียกหาของแถมด้วยอูเมสซีมด้วยทุกครั้งนะเราจะแถมให้กับทุกชุดเลยนะครับตัวสุดท้ายเลยนะครับพระเอกตลอดกาลอาวอนกาดนะครับอาวอนกาดตัวนี้เป็นตัวแก้น้ำกระด้างนะเป็นแพร่กระจายใบความเร็วระดับไหนระดับวินาทีเลยนะครับอย่างเช่นในใบกล้วยใบบอนใบพืชที่มันๆนะฮะเวลาเราฉีดยาไปเนี่ยตัวเนื้อยาเนี่ยมันจะไม่จับที่ผิวใบแต่ถ้าใส่อวอนกาดไปปุ๊บมันจะเคลือบแล้วเกาะติดได้ดีในตัวอย่างชัดเจนคือในใบบอนและใบกล้วยนะครับนี่ก็คือตัวอาวอนกาดนะครับแล้วก็ใครใช้ถ้าใช้ตัวนี้แล้วนี่ไม่ต้องใช้ยาจับใบแล้วตัวนี้นี่เป็นแพร่กระจายใบในความเร็วในการซึมเข้าไปในใบพืชนี่ระดับวินาทีนะครับเร็วมากแพร่กระจายเร็วมากนะครับตัวนี้แล้วก็ใช้ได้กับโดรนพ่นยาเป็นอย่างดีนะครับสำหรับโดรนพ่นยานี่ไม่ใช่ว่ายาจับไปทั่วๆไปขวดละ 30-50 บาทจะใช้ได้นะต้องเป็นเฉพาะทางเลยนะครับเพราะเป็นใช้ระบบน้ำน้อยและละอองฟุ้งอยู่ในอากาศที่ไม่ได้เยอะมากเหมือนกับเครื่องสะพายหลังหรือแบบปั๊มลากสายแต่อาวอนกาดนี่ใช้กับโดรนได้ปั๊มลากสายได้ถังลากสายได้รถฉีดยาได้หมดเลยนี่คืออาวอนกาดนะครับแล้วก็สุดท้ายคือทำให้เนื้อยาที่ตั้งแต่2ตัวจนถึง 3-4 ตัวนี่เข้าเนื้อกันได้โดยไม่เกิดการแยกชั้นนะครับนี่คือ อาวอนกาดนะครับสารเพิ่มประสิทธิภาพหนึ่งเดียวของประเทศไทยที่แก้น้ำกระด้างได้นะครับนี่คืออาวอนกาดนะครับ นี่ยาชุดนี้เลยรวมกันชุดนี้เรียกว่าซิโก้เคสตรองโกรนะครับฉีดในช่วงข้าวตั้งท้องข้าวกำลังจะออกรวงโพเพโพเพนะครับหรือว่ากำลังยิงแขวนะในทางภาคอีสานนะครับระยะนี้นี่เป็นระยะที่เหมาะต่อการใช้ตัวซิโก้เค สตรองโกรมากที่สุดนะครับ1ชุดฉีดได้ 12 ถึง 14 ไร่นะครับสำหรับซิโก้เคสตรองโกรนะครับหลายท่านอาจจะมองว่าทำไมยามีในกระเป๋านี้มีตั้งหลายตัวนะฮะอยากจะซื้อแยกนี้ได้ไหมซื้อแยกเราก็มีขายนะเพียงแต่ว่าถ้าเราซื้อแยกเป็นขวดทีละขวดทีละขวดไปนี่ราคามันจะสูงนะครับถ้าซื้อเป็นยกชุดเนี่ยราคาจะไม่สูงนะราคาลดลงมาเยอะมากเป็นการจัดโปรนะเพราะถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้ซื้อยกชุดเลยนะครับแต่ถ้าซื้อแยกนี่ขายเหมือนกันปกติแต่ราคาก็จะแพงขึ้นนะครับนี่ก็คือซิโก้เคสตรองโกรฉีดในข้าวระยะตั้งท้องที่กระทบหนาวยิ่งจะได้ผลดีมากๆเลยนะครับทำให้ข้าวออกรวงได้สุดออกรวงพร้อมๆกันแล้วก็มียาแก้หนาวกันหนาวพร้อมเบ็ดเสร็จเลยนะครับครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะได้ซิโก้เคสตรองโกรไปฉีดก็สามารถติดต่อมาได้ที่ แฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยแล้วก็สื่อออนไลน์ทุกช่องทางที่เป็นแฮปปี้การเกษตรชาแนลแล้วก็ที่หน้าร้านไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาสาขาหลักที่ บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับครับสำหรับวันนี้ผมเฮียอุ๊ดขอจบแนะนำการใช้ยา ซิโก้เคสตรองโกรในข้าวระยะตั้งท้องที่กระทบหนาวกันไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ